ในทุกชีวิตจะมีบางช่วงเวลาที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหันหลังให้เรา สำหรับบางคนมันคือการสูญเสีย สำหรับบางคนมันคือความผิดหวัง แต่สำหรับเด็กชายคนหนึ่งในจีน ผู้เติบโตขึ้นมาท่ามกลางความมืดและความเจ็บปวด สิ่งเหล่านั้นไม่ได้หยุดเขา มันกลายเป็นเชื้อไฟที่พาเขาเดินทางไกลจนได้พบจุดสูงสุดที่ไม่มีใครคาดคิด วันนี้เราจะพาคุณไปฟังเรื่องราวของเขา ย้อนกลับไปยังประเทศจีน ปลายทศวรรษ หนึ่งเก้าหกศูนย์ กลางเมืองอุตสาหกรรมที่เต็มไปด้วยควันจากปล่องโรงงาน เด็กชายคนหนึ่งถือกำเนิดขึ้นในครอบครัวธรรมดา เขาไม่ได้เกิดมาพร้อมโชคชะตาที่หรูหรา แต่กลับเผชิญการสูญเสียอันโหดร้ายตั้งแต่ยังเล็ก เด็กคนนั้นชื่อว่า Li Lu วัยเด็ก กำพร้าท่ามกลางความวุ่นวาย Li Lu เกิดปี หนึ่งเก้าหกหก ในเมืองถังฉัน ประเทศจีน ช่วงเวลาแห่งการปฏิวัติวัฒนธรรม บ้านเมืองเต็มไปด้วยความกลัว ความอดอยากและความรุนแรงทางการเมือง ครอบครัวเขาเป็นเพียงคนงานในโรงงาน ไม่มีอำนาจ ไม่มีทรัพย์สิน เมื่ออายุเพียง สิบสอง ปี เขาก็ต้องกลายเป็นเด็กกำพร้า สูญเสียทั้งพ่อและแม่ ความเจ็บปวดนี้คือบทเรียนแรกว่า โลกไม่เคยยุติธรรม แสงแห่งความรู้ แม้จะไร้ที่พึ่ง แต่ Li Lu กลับเลือกเส้นทางการศึกษาเป็นอาวุธ เขาได้เข้าเรียนที่นานจิง University ศึกษาวิทยาศาสตร์ ฟิสิกส์ แต่จริงๆ แล้วในใจเขากำลังหาคำตอบว่า ทำไมโลกนี้ถึงโหดร้ายกับคนธรรมดาเหลือเกิน เทียนอันเหมิน จุดเปลี่ยนชีวิต ปี หนึ่งเก้าแปดเก้า Li Lu ในวัย ยี่สิบสาม ปี กลายเป็นหนึ่งในผู้นำนักศึกษาที่จัตุรัสเทียนอันเหมิน เขาเชื่อว่าจีนต้องการประชาธิปไตยและเสรีภาพ แต่การประท้วงครั้งนั้นจบลงด้วยเสียงปืน รถถัง และคราบเลือด Li Lu รอดชีวิตมาได้ แต่เขาไม่อาจกลับไปเป็นคนธรรมดาอีกต่อไป เขากลายเป็นผู้ลี้ภัยการเมืองที่ต้องออกจากแผ่นดินเกิดไปตลอดกาล เริ่มต้นใหม่ที่อเมริกา ในดินแดนที่เขาไม่รู้จัก สหรัฐอเมริกา Li Lu เริ่มต้นใหม่จากศูนย์ เขาได้รับโอกาสเข้าเรียนที่โคลัมเบีย University ในนิวยอร์ก และทำในสิ่งที่แทบเป็นไปไม่ได้ เรียนสามปริญญาพร้อมกัน คือกฎหมาย บริหารธุรกิจ และเศรษฐศาสตร์ ที่โคลัมเบียแห่งนี้เอง เขาได้อ่านงานของเบนจามิน เกรแฮม และรู้จักแนวคิด Value Investing ซึ่งต่อมาจะกลายเป็นแกนกลางชีวิตเขา Himalaya capital เส้นทางแห่งขุนเขา ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด Li Lu ก่อตั้งกองทุนการลงทุนของตัวเองชื่อ Himalaya capital ชื่อ Himalaya คือสัญลักษณ์ของเส้นทางสูงชัน เต็มไปด้วยความยากลำบาก แต่ก็ยิ่งใหญ่และมั่นคง เขาเริ่มต้นจากเงินลงทุนเพียงเล็กน้อย แต่สิ่งที่เขามีคือสายตายาวไกล และความเข้าใจลึกซึ้งในจีน เขามองเห็นศักยภาพของบริษัทจีนยุคเริ่มต้นตั้งแต่ยังไม่มีใครสนใจ การพบ Charlie Munger เรื่องราวชีวิตของ Li Lu จะไม่สมบูรณ์แบบหากไม่พูดถึงชายคนนี้ คือ Charlie Munger มังเกอร์เห็นพรสวรรค์ของเขา และถึงขั้นพูดว่า Li Lu คือผู้สืบทอดทางความคิดของ Value Investing Warren Buffett เองก็ให้ความเคารพในตัวเขา ถึงขนาดมีข่าวลือว่า Berkshire Hathaway อาจเลือก Li Lu เป็นหนึ่งในผู้จัดการรุ่นต่อไป ชีวิตส่วนตัวและนิสัย แม้จะบริหารกองทุนพันล้านดอลลาร์ Li Lu ยังคงใช้ชีวิตเรียบง่าย เป็นคนเงียบ อ่านหนังสือเป็นร้อยเล่มต่อปี สนใจประวัติศาสตร์ ปรัชญา และความหมายของชีวิตมากของความหรูหรา เขามีสองโลกในตัวเอง คือโลกของนักสู้เพื่อเสรีภาพ คือเด็กเทียนอันเหมิน และโลกของนักลงทุน คือศิษย์แห่งมังเกอร์และบัฟเฟตต์ การสูญเสียที่แปลงเป็นพลัง สูญเสียครอบครัวตั้งแต่วัยเด็กทำให้เขาไม่กล้าความโดดเดี่ยว ผ่านเสียงปืนและรถถังที่เทียนอันเหมินทำให้เขาเห็นคุณค่าของเสรีภาพ ล้มเหลวในบางการลงทุน แต่ใช้ความผิดพลาดเป็นครู เขาเรียนรู้ว่าความเจ็บปวดคือสินทรัพย์ชนิดหนึ่ง ถ้าเรากล้าที่จะใช้มัน ปรัชญาการลงทุน โลกคือนักรบ แต่ตลาดคือภูเขา Li Lu มองโลกการเงินไม่ต่างจากการเดินเขา คนส่วนใหญ่เป็นนักวิ่ง หนึ่งร้อย เมตร มองผลตอบแทนสั้นๆ แต่เขาคือนักปีน Himalaya ใช้เวลาใช้วินัย และเตรียมเสบียงยาวไกล เขายึดแนวทางของ Value Investing แบบเกรแฮมและบัฟเฟตต์แต่เพิ่ม ดี เอ็น เอ ของนักสู้การเมืองเข้าไป ทำให้เขาไม่กล้าที่จะสวนกระแส การลงทุนที่สำคัญ ตอนที่นักลงทุนส่วนใหญ่หัวเราะใส่ BYD ว่าเป็นบริษัทรถไฟฟ้าจีนกระจอก Li Lu กลับลงทุนอย่างมั่นใจ เพราะเขามองเห็น Second Order Effects โลกกำลังเปลี่ยนพลังงาน จีนกำลังพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน อี วี BYD มีเทคโนโลยีแบตเตอรี่ที่ต่างจากคู่แข่ง Charlie Munger ถึงขั้นพูดว่า BYD คือปาฏิหาริย์และ Li Lu คือคนที่เห็นมันก่อนใคร ผลลัพธ์คือ Berkshire Hathaway ลงทุนตาม และท้ายที่สุดกลายเป็นหนึ่งในดีลการลงทุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของจีน ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ การลงทุนใน BYD กลายเป็นชัยชนะประวัติศาสตร์ จากหุ้นเล็กๆ ไปสู่มหาอำนาจ อี วี ของโลก เขาเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่เชื่อในเศรษฐกิจจีนระยะยาว ในยุคที่นักลงทุนตะวันตกยังมองว่าจีนคือโรงงานโลกเท่านั้น เขาสามารถทำให้ Charlie Munger ผู้เฒ่าผู้เย็นช้ามากๆ ถึงขั้นเอ่ยปากชมแบบออกสื่อ การลงทุนที่ผิดพลาดและความล้มเหลว แม้เป็นอัจฉริยะ Li Lu ก็พลาด เขาเคยลงทุนในบริษัทจีนบางแห่งที่มี governance ห่วยแตก ผลประกอบการถูกแต่งจนดูดี แต่จริง ๆ ปลวง บทเรียนที่เขาได้ อย่าลงทุนในบริษัทที่คุณไม่สามารถไว้วางใจผู้บริหารได้ แม้แต่ตัวเลขที่ดูเหมือนจะสวยหรู นี่คือสิ่งที่บัฟเฟตพูดไว้ "You can make a good deal with a bad person." และ Li Lu ก็เรียนรู้จากความเจ็บปวดนี้ ความ contrarian อาวุธลับของ Li Lu ความ contrarian ของเขาไม่ใช่แค่สวนทางตลาด แต่เป็นการคิดในมิติที่ สอง สาม ตอนที่โลกเชื่อว่ารถไฟฟ้าเป็นของเล่นแพง เขามองเห็นอนาคตการเปลี่ยนพลังงาน ตอนที่โลกมองจีนเป็นประเทศคอมมิวนิสต์ปิด เขามองเห็นประเทศที่พร้อมจะเปิดกว้าง และโตแบบก้าวกระโดด ตอนที่คนกลัวความเสี่ยง เขามองเห็น margin of safety ที่แท้จริง ทำไมเขาถึงต่าง ด้านเศรษฐศาสตร์ เขามองโครงสร้างมหภาคและนโยบายรัฐ ด้านการเมือง เขาเข้าใจดีเพราะเคยเป็นนักกิจกรรมต้านรัฐ มองออกว่าอะไรจริง อะไรโฆษณาชวนเชื่อ ด้านประวัติศาสตร์ เขาเห็นรอบวัฏจักรของจักรวรรดิและประเทศ แบบที่เรดาริโอทำ ด้านจิตวิทยา เขารู้ว่าความกลัวและความโลภเป็นตัวขับเคลื่อนตลาด ด้านชีววิทยา เขารู้ว่าการลงทุนคือวิวัฒนาการ ใครปรับตัวได้เร็วที่สุด คนนั้นชนะ สิ่งที่คุณอาจยังไม่รู้เกี่ยวกับ Li Lu หนึ่ง. ผู้เขียนหนังสือเองตั้งแต่อายุยังน้อย หลังเหตุการณ์เทียนอันเหมินเขาหนีออกมาพร้อมเขียนบันทึกชื่อ Moving the Mountain หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เล่าประสบการณ์ตรงจากการประท้วง หนังสือเล่มนี้ทำให้ชาวโลกได้รู้อีกด้านของจีนยุคนั้น ต่อมามีการสร้างเป็นสารคดีชื่อเดียวกัน เกือบจะกลายเป็นนักการเมืองไม่ใช่นักลงทุน เมื่อมาอเมริกาใหม่ๆ เขามีทางเลือกที่จะไปต่อด้านกฎหมายและการเมือง เพราะเรียนทั้ง เจ ดี และ Economics แต่สุดท้ายเลือกเส้นทางการลงทุน เพราะมองว่าตลาดทุนคือสนามรบใหม่ ที่เขาสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้จริงกว่า Himalaya Capital ไม่ใช่กองทุนธรรมดา เขาตั้งกองทุนนี้โดยมีปรัชญาการปีนภูเขา ค่อยๆไต่ขึ้นทีละก้าว ไม่วิ่งไล่ผลตอบแทนสั้นๆ และใช้โครงสร้างแบบ private long term partnership ที่คล้ายเบิร์กเชียร์แต่ยืดหยุ่นกว่า สายสัมพันธ์กับ Charlie Munger ลึกมาก ไม่ใช่แค่นักลงทุนถูกใจผู้เฒ่า แต่ Charlie Munger ถึงขั้นมอบ Legacy Trust บางส่วน ให้ Li Lu ดูแล ซึ่งแสดงถึงความไว้ใจสูงสุด มังเกอร์พูดว่า "If I were younger, I would send all my money to Li Lu."
ชอบมองการลงทุนผ่านเลนส์ประวัติศาสตร์จีน เขามักเปรียบบริษัทเหมือนราชวงศ์ ถ้าราชวงศ์มีสถาบันแข็งแรง ก็ยืนยาว ถ้าเน่าในจากข้างใน ต่อให้นอกสวยก็ล่ม นี่คือ framework ที่ทำให้เขาเลือกบริษัทจีนอย่างระมัดระวัง ความเชื่อเรื่องการศึกษา เขาเคยกล่าวว่าหนังสือเปลี่ยนชีวิตผม และทุ่มเงินสนับสนุนการศึกษาของเด็กจีนจำนวนมาก โดยเฉพาะเด็กยากจน เพราะเขาเชื่อว่าความรู้คือสะพานหนีออกจากความมืด มิติ spiritual หรือปรัชญา Li Lu มีความเป็นกึ่งพระกึ่งนักลงทุน เขาศึกษาปรัชญาจีน ขงจื้อ เต๋า และพุทธ เขามองการลงทุนว่าไม่ใช่การเก็บเงิน แต่เป็นวิถีแห่งการวินัยและการรู้จักตัวเอง ความเงียบคือกลยุทธ์ Li Lu ไม่ค่อยออกสื่อ ไม่ชอบให้สัมภาษณ์ ต่างจากแคทตี้วูดหรือบิลแอคแลนด์เขาเชื่อว่าเสียงดังทำให้เสียสมาธิ แต่ความเงียบทำให้เห็นระยะยาว พูดง่ายๆก็คือ สิ่งที่หลายคนไม่รู้ Li Lu ไม่ได้เป็นแค่นักลงทุนจีนในอเมริกา แต่คือนักคิด นักเขียน นักสู้ และนักบุญในร่างเดียว Li Lu ชอบเล่าขำๆว่า การลงทุนในจีนก็เหมือนกินฮอตพอตน้ำซุปดูใส แต่จริงๆ เดือดอยู่ข้างล่าง เขาเกลียดการโกงทางการเงิน เพราะมันไม่ต่างจากเผด็จการที่ฆ่าคนในเทียนอันเหมิน เขาเสียบ้านเกิดเพราะการเมืองทำให้เขามองโลกการเงินแบบไร้ราก ทุกครั้งที่ตลาดหัวเราะใส่เขา แล้วเขาพิสูจน์ได้ว่าถูก มันคือการล้างแค้นแบบงดงามที่สุด Li Lu ไม่ใช่แค่นักลงทุนจีนในอเมริกา แต่คือนักสู้ผู้ใช้ตลาดทุนเป็นเวทีใหม่ แทนที่จะต่อสู้ด้วยป้ายและเสียงตะโกน เขาใช้เงิน ความรู้ และวินัยเป็นอาวุธ เขาเชื่อว่าการลงทุนที่แท้จริง ไม่ใช่การหากำไรสูงสุด แต่คือการสร้างสะพานที่เชื่อมอนาคตกับปัจจุบัน คุณรู้ไหมครับ ถ้าเราจะเขียนนิยายเกี่ยวกับนักลงทุนในตำนาน ส่วนใหญ่พระเอกมักจะเปิดเรื่องแบบนี้ เด็กชายยากจน แต่ฉลาดเกินวัย ใช้ความพยายามและวินัย แล้วก็โตมาเป็นมหาเศรษฐี แต่เรื่องของ Li Lu มันไม่ใช่แบบนั้นครับ เขาไม่ได้เริ่มจากความจน เขาเริ่มจากนรกเลยต่างหาก เด็กชาย Li Lu โตมาในจีนยุคปฏิวัติวัฒนธรรม บ้านแตกสลาย พ่อแม่เสียตั้งแต่ยังไม่ทันเป็นวัยรุ่น เรียกว่าเป็นเด็กกำพร้าที่อยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยโฆษณาชวนเชื่อราวกับ Netflix Original แต่เขาไม่ได้สมัครพรีเมียม ไม่มีทำแม้แต่รีโมทกดเปลี่ยนช่อง
ใช่ครับ มังเกอร์พูดที่ปกติด่าทุกคน แต่กลับชม Li Lu ว่า นี่แหละ ลูกศิษย์แท้ๆของข้า ลองคิดดูนะครับ ถ้าคุณโดน Charlie Munger ชม คุณต้องตรวจร่างกายก่อนเลยว่าคุณยังมีลมหายใจอยู่หรือเปล่า ดีลที่เปลี่ยนทุกอย่าง BYD ตอนนั้นโลกหัวเราะเยาะว่า รถไฟฟ้าจีนเท่ากับรถก๊อปติดแบตเตอรี่ Li Lu บอกว่า โอเค นั้นเดี๋ยวคอยดู แล้วเขาก็ทุ่มลงทุน ตอนนี้ BYD กลายเป็นคู่แข่งเทสลาที่อีลอน มัสก์ยังต้องเหลียวหลัง และทุกครั้งที่หุ้นขึ้น มังเกอร์จะหัวเราะเบาๆ ในแบบที่ทำให้วอลสตรีทรู้สึกเหมือนกำลังโดนตบหน้า แต่มันไม่ได้มีแต่ชัยชนะนะครับ Li Lu ก็เคยผิดพลาด เขาเคยลงทุนในบริษัทจีนบางแห่งที่สุดท้ายปรากฏว่าตัวเลขสวยๆเนี่ยมันคือ Photoshop Accounting บทเรียนที่เขาได้คือ ถ้าผู้บริหารเป็นคนเลว ต่อให้กำไรดูดีก็อย่าลงทุน หรือพูดง่ายๆก็คือ คุณจะไปออกเดทกับคนเจ้าชู้ทำไม ถึงเขาจะบอกว่ารักคุณทุกงวดก็เถอะ สิ่งที่ผมชอบที่สุดในตัว Li Lu คือ เขาไม่ใช่แค่นักลงทุน เขาคือนักสู้ที่เปลี่ยนสนามบทจากจัตุรัสเทียนอันเหมินมาที่วอลสตรีท และทุกครั้งที่เขาชนะตลาด มันไม่ใช่แค่กำไร แต่มันคือการแก้แค้นเงียบๆต่อโชคชะตา โชคชะตาที่เคยพรากพ่อแม่ บ้านเกิดและวัยเด็กของเขาไป ดังนั้น ถ้าจะบอกว่า Li Lu คือใคร เขาคือคนที่พิสูจน์ว่า คุณอาจแพ้ในสนามบทแรกของชีวิต แต่คุณยังสามารถชนะในสนามบทถัดไปได้ ถ้าคุณมีวินัยพอ เรื่องราวของ Li Lu เตือนเราว่า ไม่ว่าเราจะเกิดมาท่ามกลางเถ้าถ่านหรือเสียงปืน มนุษย์ทุกคนมีพลังที่จะลุกขึ้น และกำหนดเส้นทางของตัวเองใหม่ได้ เขาไม่ได้เดินทางเพื่อตัวเขาเองคนเดียว แต่เพื่อพิสูจน์ให้โลกรู้ว่า ความรู้ ความเพียร และศรัทธาในอนาคต สามารถเปลี่ยนชะตาชีวิตได้จริง และบางทีเรื่องราวของเขาอาจเป็นคำเชื้อเชิญให้เราแต่ละคนลุกขึ้นมาเชื่อว่า ต่อให้เส้นทางของเราจะสูงชันเหมือน Himalaya เราก็สามารถก้าวต่อไป จนเห็นวิวที่งดงามที่สุดได้เช่นกัน
เขาคือเด็กที่เกิดมาในเมืองโรงงานที่เต็มไปด้วยควันและเสียงโห่ร้องของการปฏิวัติวัฒนธรรมในจีน ก่อนจะโตทันได้กอดพ่อแม่ เขาก็กลายเป็นเด็กกำพร้าอายุเพียง สิบสอง ปี โลกบอกกับเขาตั้งแต่วันนั้นว่า ความยุติธรรมไม่ได้ถูกแจกฟรีให้กับทุกคน สิบกว่าปีต่อมา เด็กกำพร้าคนนี้กลายเป็นผู้นำนักศึกษาในเทียนอันเหมิน เขายืนอยู่ตรงหน้ารถถัง ไม่ใช่เพื่อหวังรวย แต่เพื่อหวังเสรีภาพ แต่คุณก็รู้ว่าเรื่องมันจบยังไง เสียงปืน รถถัง และเลือดที่เปื้อนลานหิน เขาหนีออกมาได้ ไม่ใช่เพราะโชค แต่เพราะเข้าใจ risk management ตั้งแต่อายุยังน้อย แล้วเขาก็มาลี้ภัยที่อเมริกา ไม่ใช่แบบลี้ภัยธรรมดานะครับ แต่ไปโผล่ที่ Columbia University และทำสิ่งที่บ้าโคตรๆเรียน สาม ปริญญาพร้อมกัน กฎหมาย เอ็ม บี เอ และเศรษฐศาสตร์ ใครที่เคยเรียน เอ็ม บี เอ จะรู้ว่ามันหนักแค่ไหน แต่ Li Lu คงหัวเราะ แล้วบอกว่า อ๋อ นี่เมนูเรียกน้ำย่อยใช่ไหม
ที่โคลัมเบีย เขาเจอหนังสือของเบนจามินเกรแฮมและ Warren Buffett เขาเข้าใจทันทีว่า ตลาดการเงินไม่ใช่คาสิโน แต่มันคือสนามรบที่ใช้ความรู้แทนป้ายประท้วง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนตัวเองจากนักปฏิวัติสู่นักลงทุน เขาก่อตั้ง Himalaya capital ชื่อที่ฟังดูแปลกสำหรับกองทุน เพราะคนอื่นชอบตั้งชื่อเท่ๆ แบบไททัน อพอลโล แอตลาส แต่เขาเลือกภูเขา เพราะสำหรับเขาการลงทุนคือการปีน Himalaya เหนื่อย หนาว โหด แต่ถ้าถึงยอดแล้ววิวมันโคตรคุ้ม เส้นทางไม่ง่าย เขาเคยพลาดเจอผู้บริหารโกง เจ็บหนัก บทเรียนที่ได้คือ คุณจะทำดีลที่ดีไม่ได้กับคนเลว ตรงไปตรงมาและเจ็บปวด แต่เขาจำจนขึ้นใจ แล้วจักรวาลก็พาเขาไปเจอ Charlie Munger ชายแก่ที่ปกติไม่เคยชมใครนอกจากด่า แต่ครั้งนี้มังเกอร์เอ่ยปากว่า "If I were younger, I would send all my money to Li Lu." ถ้ามังเกอร์ชมคุณ คุณต้องรีบเช็คชีพจรก่อนตัวเองก่อนเลยครับ ว่ายังมีลมหายใจอยู่เลือกจริงหรือเปล่า แต่สิ่งที่ทำให้ Li Lu น่าจดจำไม่ใช่แค่เขาเลือกหุ้นถูก แต่เพราะเขามีสองโลกในตัวเอง คือเด็กกำพร้าที่ถูกไล่ล่าด้วยรถถัง และนักลงทุนที่ Warren Buffett เคารพ และวันนี้ Himalaya capital บริหารเงินพันล้านดอลลาร์
ถ้า Li Lu เดินลงมาจากเครื่องบินที่สุวรรณภูมิ ท่ามกลางอากาศร้อนชื้นแบบกรุงเทพ เขาอาจหรี่ตามองไปยังป้ายภาษาไทยเต็มไปหมด แล้วแอบหัวเราะเบาๆ นี่แหละประเทศที่เหมือนจีนมา ยี่สิบ ปีก่อน เต็มไปด้วยโอกาส แต่คนในประเทศเองกลับยังไม่เห็นชัด เหมือนเวลาคุณอยู่ในบ้านตัวเองนานเกินไป จนชินกับรอยร้าวบนผนัง แต่คนแปลกหน้ามองแค่ครั้งเดียวก็รู้ว่าตรงนี้ซ่อมเมื่อไหร่ บ้านจะงามขึ้นทันตา Li Lu ไม่ใช่นักลงทุนที่แค่ซื้อถูกขายแพง เขาคือศิษย์เอกของบัฟเฟตต์มังเกอร์ ผู้เชื่อใน Margin of Safety และ Circle of Competence ถ้าเขาอยู่เมืองไทย เขาจะไม่โดดใส่หุ้นเทคโนโลยีที่คนไทยเรียกหุ้น เอ ไอ แห่งอนาคต แต่รายได้จริงยังไม่ชัดเจน เขาจะเดินตรงไปที่โรงพยาบาลเอกชนไทยอย่าง BH และ BDMS แล้วพูดว่า นี่คือดิสนีย์แลนด์ของคนป่วยจากทั่วเอเชีย Healthcare สำหรับ Li Lu คือ Consumption ตลอดชีวิต และประเทศไทยคือ hub ราคาถูกคุณภาพสูง moat หนาเหมือนคูน้ำรอบปราสาท จากนั้นเขาอาจเดินไปแถวเซเว่นอีเลฟเว่น
เปิดประตูที่ดังติ้ง และชี้ให้ดูว่า Network Effect คืออะไร ร้านนี้เปิดทุกหัวมุม ยิ่งเปิดมากยิ่งเป็น monopoly เงียบๆ นี่คือ CPALL ของคุณ เหมือนเส้นประสาทในร่างกาย ยิ่งแตกแขนง ยิ่งควบคุมร่างกายทั้งระบบ แต่เขาไม่หยุดที่ consumer หรือ healthcare เขาจะหันไปที่โรงไฟฟ้า GULF หรือโครงสร้างพื้นฐานใหญ่ๆ แล้วบอกว่า ในจีนผมซื้อบริษัทการเงินและ utility ที่ทุกคนกลัวช่วงวิกฤต แต่พวกนั้นมีสัญญาระยะยาว เสมือนพิมพ์เงินเองได้ ที่นี่ก็เหมือนกัน โรงไฟฟ้าไม่เคยหยุดเดินเครื่อง แน่นอน Li Lu จะไม่พลาดมองธนาคารไทย เขาเคยซื้อตอนธนาคารจีนเกือบล้ม เพราะเขาเชื่อว่า the darkest cloud hides the brightest silver lining ถ้าวันหนึ่ง K-Bank หรือ บี บี แอล เจอวิกฤต ราคาตกต่ำกว่ามูลค่าทางบัญชี นั่นแหละ จังหวะที่ Li Lu จะลงแรงสุดตัว เหมือนศิลปินที่รอเพียงครั้งเดียวของชีวิตเพื่อวาดภาพ masterpiece ถ้าในมุมชีววิทยา Li Lu คือนักเลือกยีน เขาจะไม่เลือกต้นไม้ที่โตไวแต่เปราะบาง เขาจะเลือกพันไม้ที่รากลึก แม้จะโตช้า แต่จะยืนต้นได้เป็นร้อยปี ถ้าในมุมจิตวิทยา เขาเชื่อว่า fear and greed คือโรคประจำตลาดหุ้น งานของเขาคือใช้วินัยเป็นวัคซีน ถ้าในมุมประวัติศาสตร์ เขาเรียนรู้จากจีนยุค transition สู่มหาอำนาจ เขาจะเห็นว่าไทยกำลังยืนอยู่บน soft power บวก medical tourism บวกอาเซียน hub เหมือนจีนเคยเป็นโรงงานของโลก ถ้า Li Lu ต้องเขียนจดหมายถึงนักลงทุนไทย เขาอาจเขียนว่า อย่าไปไล่ตามสิ่งที่แวววาวตรงหน้า มันเหมือนพลุ สว่างเพียงชั่วครู่แล้วดับไป จงหาสิ่งที่เหมือนแม่น้ำเจ้าพระยา ไหลเรื่อยๆ ไม่มีวันหยุด ถึงแม้บางวันน้ำจะลด แต่สุดท้ายก็หล่อเลี้ยงผู้คนทั้งประเทศ เพราะสำหรับ Li Lu การลงทุนไม่ใช่การคาดเดา แต่มันคือการรอ รอจนโลกมอบโอกาสที่ใหญ่พอ และเมื่อถึงวันนั้น เขาจะลงมือเหมือนช่างตีเหล็กที่รอไฟแดงจัดพอดี ถ้าคุณเป็น Li Lu ในตลาดไทย วันนี้คุณจะเลือกซื้อพลุที่คนกำลังปรบมือให้หรือ ซื้อแม่น้ำที่ไหลเงียบๆแต่ไม่มีวันหมด ถ้า Li Lu อยู่เมืองไทย เขาจะใกล้เคียงกับดรนิเวศ เหมวชิระวรากร เพราะเขาเชื่อใน long term value ไม่เน้นเก็งกำไร และมองธุรกิจเป็นเจ้าของกิจการจริง ๆ ดรนิเวศพูดเสมอว่าหุ้นคือการเป็นเจ้าของกิจการดีๆ ซึ่งตรงกับหลักของบัฟเฟตต์มังเกอร์ที่ Li Lu ซึมซับมาเต็มๆ และอีกคนที่มีความใกล้เคียงก็คือพี่เชาเฉลิมเดช เพราะ Li Lu มี ดี เอ็น เอ ของคนกล้าเข้าตลาดตอนที่คนอื่นวิ่งหาย เขาซื้อ Bank of China ตอนทุกคนคิดว่ามันจะล้ม นี่คือสไตล์ Contrarian แบบเดียวกับเฉลิมเดชที่กล้าเข้าหุ้นไทยตอนถูกเทขายหนักๆ เปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆ ถ้าดรนิเวศเท่ากับคุณตานักปราชญ์ที่สอนให้เราอดทนกับธุรกิจที่ยืนยาว ถ้าเฉลิมเดชเท่ากับนักรบพเนจรที่เก็บเพชรท่ามกลางซากตลาดที่คนทิ้ง Li Lu อาจจะเท่ากับลูกผสมของสองสายนั้น คนที่มีสายตายาวไกลแบบนักปราชญ์และกล้าลงมือแบบนักรบ ดังนั้นถ้า Li Lu ลงทุนในไทย เขาจะมีวิธีคิดแบบดรนิเวศ แต่จะกล้ายิงไม้ใหญ่ตอนวิกฤตแบบพี่เชานั่นเอง ลองจินตนาการเหมือนคุณนั่งโต๊ะข้างๆ แล้วได้ฟังบทสนทนาที่โลกการลงทุนแทบไม่เคยฝันถึง บนโต๊ะอาหารไม้สักในร้านเก่าแก่ย่านเจริญกรุง แสงไฟสีโอนอุ่นๆส่องลงมาบนโต๊ะที่มี Li Lu ดรนิเวศ และเฉลิมเดชนั่งล้อมกันอยู่ เสียงช้อนกระทบจานข้าวมันไก่เบาๆ ก่อนที่การถกเถียงจะเริ่มขึ้น ดรนิเวศบอกว่าสำหรับผม หุ้นที่เรียกว่า next big bet ต้องเป็นบริษัทที่คนไทยใช้บริการทุกวัน แล้วยังจะใช้ไปอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า เช่น BH หรือ CPALL หรือกระทั่ง ซี พี เอ็น เพราะเวลาผ่านไปกำไรเขาจะโตเองเหมือนดอกเบี้ยทบต้น Li Lu ยิ้มบางและมองหน้า ผมเห็นด้วยครับอาจารย์ แต่สิ่งที่ผมมองเสมอคือ margin of safety เวลาที่ตลาดกลัวเกินเหตุ ถ้าโรงพยาบาลหรือค้าปลีกไทยถูก panic sell วันไหน นั่นคือวันที่ผมจะลงแรงสุดตัว พี่เช้าเฉลิมเดชหัวเราะดังเสียงดัง ถูกต้องครับ หุ้นที่น่าซื้อมากที่สุดก็คือหุ้นที่คุณกลัวจนมือสั่นไม่กล้าซื้อนั่นแหละ เวลาที่เศรษฐกิจพัง หุ้นตกจนคนวิ่งหาย ผมนี่แหละจะเดินเข้าเซเว่น ไม่ใช่ไปซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ แต่ไปส่องว่าคนจนคนรวยคนเครียดคนสุข ทุกคนยังซื้ออะไรอยู่ แล้วผมจะเก็บหุ้น Consumer Product ใส่พอร์ตให้เต็ม เพราะถ้าคุณซื้อหุ้นตอนทุกอย่างดูดี คุณจะได้ของแพง แต่ถ้าคุณซื้อวันที่โลกกำลังมืด คุณจะได้เพชรในราคามาม่า
สิ่งที่ได้เรียนรู้จาก Li Lu หนึ่ง. ความเจ็บปวดคือสินทรัพย์ เขาสูญเสียพ่อแม่ตั้งแต่ยังเด็ก ผ่านการลี้ภัย และถูกพรากบ้านเกิด แต่เขาใช้ความเจ็บปวดเป็นพลังในการสร้างตัวเอง แทนที่จะเป็นข้ออ้างในการยอมแพ้ ในการลงทุนความผิดพลาดและความขาดทุนก็เป็นสินทรัพย์แห่งการเรียนรู้ ถ้าเรากล้าเผชิญ ความรู้คือสะพานหนีจากความมืด จากเด็กอันพร้า เขาสามารถปีนขึ้นมาได้ด้วยการศึกษาและการอ่านหนังสือ นักลงทุนต้องลงทุนในสมองตัวเองก่อนการลงทุนในหุ้นเสมอ Contrarian ที่แท้จริง ไม่ใช่แค่สวนกระแส แต่คือการเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่ถึง คนส่วนใหญ่หัวเราะใส่ BYD เขามองเห็นอนาคตของ อี วี และแบตเตอรี่ คนส่วนใหญ่กลัวจีน แต่เขาเห็นศักยภาพระยะยาว การสวนกระแสที่แท้จริง ต้องมาพร้อมข้อมูลและเหตุผล ไม่ใช่ความดื้อดึง
ผู้บริหารสำคัญกว่าตัวเลข หลังเคยเจ็บจากบริษัทจีนที่ตัวเลขสวยแต่เน่าใน เขาเรียนรู้ว่าธรรมาภิบาลสำคัญกว่างบการเงิน นี้สอดคล้องกับบัฟเฟตที่ว่าคุณไม่สามารถทำดีลที่ดีกับคนเลวได้ การลงทุนคือการปีนเขาไม่ใช่วิ่งสปรินต์ เขาตั้งชื่อกองทุนว่า Himalaya Capital เพราะมองว่าการลงทุนคือการเดินทางที่ต้องใช้วินัย ความอดทน และการเตรียมพร้อม เราควรคิดแบบนักปีนเขาเสบียงพร้อม ก้าวมั่นคง ไม่ประมาท ความเงียบคือกลยุทธ์ ในโลกที่นักลงทุนชอบออกสื่อโพสต์ทวิตตะโกนให้โลกฟังว่าฉันถูก Li Lu กลับเลือกความเงียบ เพราะผลตอบแทนที่แท้จริงไม่ได้มาจากการตะโกน แต่มาจากการรอคอยเงียบๆจนเวลาพิสูจน์ การลงทุนคือวิถีแห่งจิตใจ เขาศึกษาปรัชญาจีน คงจื้อ เต๋า และพุทธ เขามองว่าการลงทุนไม่ใช่เกมเงิน แต่คือการฝึกวินัย การรู้จักตนเอง และการเดินทางสู่ความเข้าใจโลก อ่า สรุป สิ่งที่ Li Lu สอนเราไม่ใช่แค่เลือกหุ้นอะไร แต่คือจะเลือกใช้ชีวิตอย่างไร เปลี่ยนบาดแผลให้เป็นปีก ใช้ความรู้สร้างสะพานไปสู่อนาคต เดินเงียบๆแต่มั่นคง และเชื่อเสมอว่าการลงทุนที่แท้จริง คือการลงทุนในตัวเราเองก่อนต่างหาก และแล้ววันนี้เราก็เดินทางมาถึงตอนจบของชีวประวัติ Li Lu กันแล้วครับ เรื่องราวของเขาอาจเริ่มจากความเจ็บปวด แต่ก็จบลงด้วยแรงบันดาลใจว่า มนุษย์คนหนึ่งสามารถลุกขึ้นและเขียนชะตาของตัวเองได้ใหม่ หากคุณอยากให้เราหยิบเรื่องราวของนักลงทุนคนไหนมาเล่าต่อ บอกเราได้เลยในคอมเมนต์ เพราะบางทีเรื่องราวเหล่านี้อาจไม่ใช่แค่เรื่องของเขา แต่เป็นกระจกสะท้อนชีวิตของเราทุกคน ขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปด้วยกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ